Bangkok gossip กระซิบ
อุ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับบอสนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนั่นเองนะครับวันนี้นะครับบอสขี่เจ้าทุยมาจากทุ่งบางกะปิมาที่โรงละคร M Theater เพราะว่าวันนี้ทาง Dreambox นะครับได้เปิดการแสดงละครเวทีเรื่องแผลเก่า The Musical นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับเหล่านักแสดงกันดีกว่าครับผม
สร้างความประทับใจไปแล้ว4รอบก่อนจะไปฟังเสียงร้องสะกิดติ่งหัวใจจากเหล่าบรรดานักแสดงเราไปเมาส์กับผู้กำกับกันก่อนเลย
พี่ลิงอ่ะกำกับเรื่องแผลเก่าเขาก็จะบอกว่าแผลเก่ามีหลายเวอร์ชันมันจะมีอะไรแบบแตกต่างหรือน่าสนใจยังไงล่ะ
มันก็เป็น sung through ไงคือร้องทั้งเรื่องเลยบทโต้ตอบทั้งหมดก็เป็นเพลงหมดเราก็จะได้เห็นการตีความแผลเก่าแบบที่ไม่เคยเห็นเพราะว่ามันก็จะเล่าในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของเรียม
ถ้าสมมติว่าให้คะแนนเพลงเต็ม10จะให้เท่าไหร่ครับ
ให้10เพราะว่าโชคดีว่าได้นักแสดงที่ดีเสียงดีเพราะว่าการร้องเพลงแบบ musical มันไม่เหมือนการร้องเพลงทั่วๆไปมันร้องเพลงในฐานะตัวละคร
นี่เป็น musical เรื่องแรกของทั้งคู่หรือเปล่าฮะ
ของผมน่าจะประมาณเรื่องที่5ที่6
ครั้งแรกเรื่องแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกที่สองท่านมาเจอกันเนี่ยเคมีรู้สึกตรงกันไหม
น้องมีความตั้งใจมากอยู่แล้วมันเริ่มจากความตั้งใจที่ดีแล้วครับสุดท้ายแล้วมันนะครับกลายเป็นเรียมอย่างสมบูรณ์แบบแล้ววันนี้
เจอพี่เก้งครั้งแรกคือตอนออดิชั่นมีโอกาสได้ร้องคู่กันเพลงแรกก็คือเจ้าพ่อต้นไทรเราก็รู้สึกได้ว่าอ๋อใช่เขาคือขวัญ
คุณผู้ชมเขาจะได้รับรู้ถึงความตื่นตาตื่นใจยังไงบนเวทีบ้างครับ
ผมขอยกให้กับฉากของเรื่องนี้ผมอยากจะบอกว่าเทคนิคเยอะมากเรื่องนี้อยากให้มาดูกันนะครับ
เวลาที่คนถามว่าเล่นละครเวทีขวัญเรียมหรอทุกคนก็จะแบบเรียมเลือทนแล้วนั่นต้องมีเพลงนี้แน่เลยก็คือไม่มีเพราะว่าแผลเก่า The Musical เนี่ยเป็นเพลงที่เราประพันธ์ขึ้นใหม่หมดเลย
สักท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
เจ้าพ่อต้นไทรจงเป็นพยานข้าขอรักมันแต่คนคนนี้
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
แผลเก่า The Musical ยังรวมนักแสดงรุ่นใหญ่เสียงดีไว้อีกเพียบ
พี่อู๋รับบทเป็นใคร
รับบทเป็นในเรืองครับเป็นพ่อของเรียม
ผู้ชมเขาจะได้ความตื่นตาตื่นใจอะไร
เราเนรมิตน้ำคลองแสนแสบไปบนเวทีแล้วก็มีฉากยิงกันเป็น slow motion แน่
ด้วยความที่เป็น musical อยากให้พี่อู๋เนี่ยร้องสักท่อนหนึ่ง
ผมอยากไปไอ้ขวัญน้ำใหม่ จะไหลมาสักกี่ครั้ง
อาปุ๊กรับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นพ่อของขวัญครับ
อาปุ๊กเคยเล่นละคร The Musical อย่างนี้มาบ่อยแค่ไหนครับ
เมื่อก่อนก็เล่นละครสุนทราภรณ์ก็มีร้องเพลงแต่อันนี้มันเป็นเพลงที่เขียนขึ้นใหม่หมดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประสบการณ์ที่สนุกสนานมาก
ร้องโชว์นิดนึงฮะ
ขวัญเอ๋ยเองมีความทุกข์แค่ไหน พ่อก็เป็นทุกข์ใจมากแค่นั้น
พี่เจี๊ยบเนี่ยรับบทเป็นใครครับผม
รับบทเป็นแม่ทิมค่ะ เป็นแม่ของน้องเรียม
คือพี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นครูสอนร้องเพลงแล้วก็แบบเป็นนักร้องด้วยพอมา
ค่ะ ค่ะ
musical ที่แบบต้องร้องเพลงตลอดมีความยากยังไงไหมครับ
ดนตรีของพี่ไก่ไม่เคยง่ายเลย แต่มันเป็นความท้าทาย ถ้าคุณผ่านสิ่งนี้ไปได้ คุณร้องไปเถอะเพลงไหนก็ร้องได้ในโลกใบนี้ มีฉากนี้จริงๆนะแค่อย่าตัดออกนะเว้ย
อยากให้พี่เจี๊ยบร้องสักท่อนหนึ่ง
กูจะทำยังไงกับมึงดีฮึอีเรียม
เชิญชวนคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ถ้าคุณตัดสินใจช้าเนี่ย คุณจะพลาดไปอย่างน่าเสียดาย 2812 นี้จองบัตรด่วนค่ะที่ Dreambox นะครับ แล้วมาพบกันนะ คุณเคย
Bangkok Gossip กระซิบ